จตุรงค์โพสต์คลิปลั่นตำรวจเข้าครัวลุงรงค์ รวบคาร้านพร้อมของกลางพร้อมข้อหาสุดพีค ตลกดังจตุรงค์โพธาราม โพสต์คลิปลั่นตำรวจเข้าครัวลุงรงค์ รวบคาร้านพร้อมของกลาง จับใครข้อหาสุดพีคมาก เห็นคลิปแล้วแฟนๆคอมเมนต์กันรัวๆ ตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์โพธารามเจ้าของร้านอาหารดังครัวลุงรงค์ เจ้าพ่อคอนเทนต์สร้างความฮาให้แฟนๆโพสต์คลิปตำรวจเข้าร้าน ขณะชายแต่งชุดคล้ายตำรวจเข้ามาในร้านครัวลุงรงค์ โดยมีเจ้าของร้านชี้เบาะแสให้มาจับชายหัวโล้น ก่อนชายแต่งชุดคล้ายตำรวจประกาศขอเข้าตรวจค้นชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งกินข้าวในร้าน โดยบอกว่า ขอตรวจค้นคุณลุงเนื่องจากได้ทำผิด ปปา วิอาญา มาตรา สองร้อยสี่สิบ สองร้อยคูณสองร้อย เป็นคดีในการลักทรัพย์ รักน้ำพริกมา ทำเอาคนจะโดนจับ เกาหัวงงเลย พยายามจะอธิบายบอกจตุรงค์ให้ แต่เจ้าของร้านปฏิเสธบอกไม่ได้ ชายในชุดตำรวจบอกมาตามหมาย คุณลุงลักทรัพย์ไปสองกระปุก พร้อมให้ล็อกตัวหิ้วไปเลย โดยชายในชุดคล้ายตำรวจ หรือเปล่าคนบอกเหมือนบุรุษไปรษณีย์ คือน้องพีบอกให้สารวัตรแจ๊ะ หิ้วชายที่ถูกจับแบบงงๆ คือป๋าเทพออกไป ท็อป ดารณีนุชก็เข้ามาคอมเมนต์ติดตลกว่า ทำไมถึงทำกับป๋าได้ ด้านแฟนๆคอมเมนต์ฮาอาทิ นึกถึงคลิปน้องพีตอนเด็กๆที่ป๋าเทพโดนน้องพีด่า มึงอีกคนเหรอไอเทพ โธ่ ให้ป๋ากินให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้ แต่งเหมือนเกิน เป็นต้น